ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 วันนี้เราจะขึ้นในแบบฝึกหัด 2.2 ในหนังสือในแบบฝึกหัดที่ 2.2 หน้าที่ 22 นะคะ และก็หน้าที่ 23 2 หน้านะคะวันนี้ อ่ะ วันนี้เนี่ยครูจะไม่ยกตัวอย่างให้ดูเนื่องจากมันเป็นการทบทวนเลยนักเรียน ทบทวนการหาผลบวก ซึ่งนักเรียนเคยเรียนไปแล้วเห็นไหมเขาตั้งหลักให้ตรงกันแล้วนักเรียนก็จับบวกกันได้เลย แล้วก็นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองตรวจสอบคำตอบได้โดยการใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แต่ครูขอย้ำนะคะ ให้นักเรียนลองทำก่อนไม่ใช่กดเครื่องคิดเลขแล้วหาคำตอบเลยนะคะ แสดงวิธีทำก่อนใน แบบฝึกหัดที่ 2.2 หน้าที่ 22 ถึงหน้าที่ 23 นะคะอ่ะเห็นไหม ก็ไม่เยอะนะคะ ถ้านักเรียนเพราะว่ามันเป็นเรื่องการบวกนะคะ การหาผลบวกนะให้นักเรียนตั้งใจทำวันนี้ก็ไม่มีอธิบายอะไรมากมาย นักเรียนเพียงแต่ตั้งหลักให้ตรงอ่ะอย่างเช่น อันเมื่อกี้เนี่ยมันวางหลักให้ตรงละไอ้หน้าเนี้ยหน้าที่ 22 ทีนี้หน้า 23 เนี่ยเขาบอกว่าแสดงวิธีหา ผลบวกนักเรียนก็ตั้งเลขให้ตรง นักเรียนก็ตั้งเลขให้ตรง นะคะ 32,456 บวก 400,000อ้าวหลักแสนละ 36,235 เห็นไหมตั้งให้ตรง แล้วก็จับบวกกัน 6 บวก 5 เป็น 11 ทด 1 5 บวก 3 เป็น 8 บวกอีก 1 เป็น 9 4 บวก 2 เป็น 6 2 บวก 6 เป็น 8 3 บวก 3 เป็น 6 ได้ 4 นะคะ ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ ดังนั้น 32,456 บวกกับ 436,235 เท่ากับ 468,691 เราก็ใส่คำตอบนะคะ ให้เรียบร้อย นะ ใส่คำตอบให้เรียบร้อย เนาะโอเค ให้ตัวอย่างหนึ่งข้อ อันนี้วางหลักให้ตรงกัน นะคะ วางหลักให้ตรงกัน เนาะแล้วก็จะได้บวก ได้ถูกต้องนะคะ หลักหน่วยให้ตรง หลักสิบให้ตรงนะคะ โอเค วันนี้ครูก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ นะคะ เนื้อหานี้ไม่ยากนะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ แล้วก็ตรวจสอบโดยการใช้เครื่องคิดเลขได้ให้ผู้ปกครองตรวจสอบนะคะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขก่อนนะ ให้ลองทำดูก่อนนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ